สวัสดีจ้า เฮ็ดหน้าแวบเดียวพอเนาะ สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็มาอั่นเฮ็ดอาหารแลงจ้ะ อันนี้หั่นยังบ่บอกเนาะเมนูหยัง เมนูมั่วอีกแล้ว ไอ้ท้องปลาแซลมอนจ้ะ มื้อนี้ได้ปลาแซลมอนมาสิบโล แม่นบ่ว่าสิบกว่าโล โตโตหนึ่งห้าโลหกโลห้าโล เกือบสิบโลนะจ้ะ ก็เลยสิหมกหม้อหมกหม้อกับเครื่องบ่ครบอีกตามเคยจ้ะ นี่จ้ะตะไคร้แห้งอันแช่น้ำร้อนไว้ เสียตะไคร้หอมแห้งนี่ละใส่ เฮาก็ซอยหอม มีข่า เครื่องเครื่องบ่ครบเด้อจ้ะ มีข่ามีพริกพริกอันลูกโดดหรือพริกใหญ่ ก็สิเฮ็ดสูตรมั่วตามเคยจ้ะ ก็คือมีหยังอันนี้โคกน้อยเนาะผู้ใดยังบ่เห็นโคกน้อยอันเบิ่งเด้อ ผู้ใดเบิ่งโคกน้อย อันก็เฮาก็ใส่หอมใส่หยังธรรมดาเนี่ยจ้ะเพราะว่ามันบ่มีเครื่อง บ่มีเครื่องแต่อยาก อันนี้บักพริกพริกอันหยังก็พริกหยวกฝรั่งเนาะจักเขาจะฮ้องพริกหยังดอก มันบ่เผ็ดพริกอันนี้มันหวาน ฝรั่งเขาเอามาย่างกินอันกับพวกเนื้อพวกหยัง แล้วก็บักพริกบักพริกกับบักพริกอ่อนบักพริกอันนี้เผ็ดเผ็ดเด้ พริกอ่อนใส่ส่ำนี้ล่ะเพราะว่ามันเผ็ด เพื่อบักหลาน้อยกินนำข่ากะสิอั่นใส่เป็นชิ้นจั่งซี้นำ แล้วก็หอม อันนี้สิโยนลงหม้อเลยจ้ะพวกนี้ ครกน้อยจ้ะสิตำข่าก่อน เพราะว่าข่ามัน แตกยาก มาปรุงเนาะจ้ะ มาปรุงอัน อาหารที่เราจะเฮ็ดมื้อนี้ปลาเราใส่ทีหลัง อันเครื่องที่เราตำไว้ ไอ้มีตะไคร้ตะไคร้แห้งเด้อจ้ะบ่มีตะไคร้สด ตะไคร้แห้งหั่นฝอยมา จากเมืองไทยจ้ะ แล้วก็พริก แล้วก็ข่า บ่มีเครื่องเด้อจ้ะแต่อยาก อันนี้เราก็สิใส่เบิดเลยนี่เครื่องเรามีหอม มีหอมแดง แล้วก็ข่าที่เราหั่นแว่นนั่นมันเหลือ แล้วก็บักพริก อันนี้ก็เสียกับข้าวไปนำจ้ะ อันนี้เราก็มาปรุงเลยบัดนี้เราก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลา ตามมากเลยจ้ะ พวกบะหมี่อัน ผงชูรสด้วยจ้ะ ปลาสิหมอที่ใส่ ถ้าสิมกหมอเนาะ นี่ล่ะ แล้วก็ซิมเลยซิมเครื่องเฮาเพราะว่าเฮาซิมได้อยู่เฮายังบ่ได้เอาปลาลง น้ำล้างครกบ่แม่นน้ำล้างครกน้ำมัน เติมน้ำหน่อยนึงจ้ะ ใส่เบิ่งเนาะยุงขนาดไหนอันนี้เฮ็ดกับข้าวไว้พร้อมจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็เฮ็ดลาบปลา อันนี้เครื่องเฮา เฮาก็ใส่ปลาลงไปเลยแล้วเฮาก็ จัดการมาเลย หมกหม้อเนาะ สิใส่ผักซี่แต่ว่าปลาสุกก่อนจังสิใส่ผักซี่จ้ะอันนี้ปลา ท้องปลาแซลมอน คลุกมันจ้ะบัดนี้ จักหน่อยเฮาจังสิมาใส่ผักซี่เนาะ มีผักซี่อยู่หน่อยนึง เนี่ยจ้ะ แล้วก็สิ เปิดไฟแล้วก็ตุนมันไว้เลยจ้ะ อันนี้ลาบปลาเนาะจ้ะ หัวปลามันแห้งแล้วก็ ใส่หอมไปเลยเพราะว่าเขาบ่กินหอมดิบบ้านนี้ เพิ่นบ่กินหอมดิบก็ต้องคั่วหอมไปเลยจ้ะ นี่ เพิ่นคั่วเอาเพิ่นเอามาแห้งๆจ้ะ อันนี้นึ่งข้าวเหนียวจ้ะ อันนี้ก็เป็นแนวอัน ใส่ติ่มซำเนาะ บ่มีหัวจ้ะ ดัดแปลงเอา ปลาเขาเริ่มสุกแล้วจ้า เขาก็ใส่ผักซีลาวเนาะ จากหน้าตา ใส่ผักซีลาวลงไปเลย โอ้โคตรมันจักหน่อย เพื่อให้มันหอมซื่อๆจ้ะเพราะว่าปลามันสุกแล้วมันบ่อันนี้ บ่คาว แล้วก็ปิดฝาหม้อเลยจ้ะ ปลามันสุกแล้วปลาแซลมอนมันสุกง่ายอยู่ นี่แหละจ้ะ มือเดียวเด้อจ้ะ ขอโทษขออภัย จับตอนนี้มือเดียวบ่ได้อั่นตั้งกล้องเนาะจ้ะให้เห็นใกล้ๆเนาะจ้ะ ล่ะหมกหม้อเฮา เสร็จแล้ว ปิดฝา กับตุ๋นไฟอ่อนๆรอข้าวจ้ะบัดนี้ เสร็จแล้วจ้าหน้าตาอาหารแลงมื้อนี้ ข้าวเหนียวร้อนๆกับ หมกหม้อไอ้ท้องปลาแซลมอนจ้า นี่แหละหน้าตา หน้าตาหมกหม้อเนาะจ้ะใส่ผักชีลาวเนาะจ้ะสิว่าแกงก็ น้ำอ๊อเจาะเนาะจ้ะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆจ้ะ นี่ละอาหารอาหารแลงมื้อนี้จ้ะ นี่ละอาหาร มันก็สิมันหน่อยนึงเนาะเราก็ต้องกินร้อนๆเนาะเพราะว่าท้องปลาเนาะจ้ะ นี่ละเด้ออาหารเย็นมาเด้อมากินนำกันผู้ใดอยากผู้ใดอยากกินท้องปลาแซลมอนมาเด้อ แซ่บๆจ้าหน้าตาอาหารบ้านๆเนาะจ้ะ มีหยังก็ใส่สูตรตามเคย อาหารบ้านๆบ่มีสูตร คืออยากใส่หยังก็ใส่ มีหยังก็ใส่เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมที่อั่นมาให้กำลังใจกันเสมอเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้ะ มาเด้อผู้ใดอยากกินข้าวนำกัน สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้า มีความสุขแน่น ไอ้ในแต่ละมื้อเนาะ นี่ละจ้ะอาหารเด่น แซ่บๆจ้ะมาเด้อจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้า บ๊ายบายจ้า